ขาอ่อน แหม อยู่มันกันเยอะกันแยะอายต้องเพคะ โอ้โห
อ้าวทำทำไมเล่าก็ฉันรักของฉันนี่
แต่เราดีก็เราดีนะ โอ้ไปเนื้อไปตัว นี่ดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่ พี่จ๋า
ขอบคุณบ้านคู่นะคะ เอ็ม เอ็ม
ขอบคุณค่ะ อุ้ยเขามี เอ็ม เอ็ม ด้วยนะ
อ่า
มึงจะกลัวอะไรดีนะ
เรื่องเรื่องมึงไม่มีอะมึงอะ มึงไม่มีนะ อันนี้อ่ะแม่ขอเพลงมา
ของเพลงอะไรอะพี่
ขอเพลงกระต่ายเต้น
ว้ายพี่
ร้องได้ไหมร้องร้องได้ไหม
พี่จะให้หนูร้องได้ไงอะ
เพราะอะไรครับ
หนูหนูติดลิขสิทธิ์
อ๋อติดลิขสิทธิ์
ใช่เพราะว่าหนูต้องไปประกวดไมค์ทองคำสิบแปด
แต่แม่เขาขอมานะกระต่ายเต้นน่ะ
ขอเหรอ
ลองลองสักนิดได้ไหมมันคงไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วมั้ง
เจ็ดคำคนละท่อนนะ
คนละท่อนคนละท่อน เพลงกระต่ายเต้นนะพี่พี่ครับขอเพลงกระต่ายเต้นหน่อยพี่
ดาวตลกเสมอและนัตตี้นะครับ
กระต่ายเต้นไม่ใช่ปอบผีบ้า
ดูไม่แต่ใหญ่
เขาไม่ผิดที่เขามึงนะทำไปปอบ หลังดี
พี่ก็ตีปอบอ่ะ
ๆมึงก็เหมือน อ่า นี่ไงพี่ นัตตี้อาจจะร้องได้นิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์ จันทราลอยแจ่มฟ้า เด่น เดือนเพ็ญมองเห็นเย็นตา ดวงจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน ติดลิขสิทธิ์
หลบลิขสิทธิ์ค่ะ
โบราณเปรียบเลยเอ่ยไว้ ให้เราซึ้งไหล กระมน ดวงจันทร์ผู้พัน กับคน
มันร้องเข้ากันดีนะ
เหตุผลมีมามากมาย
โอ้
กินใจมาก เนื้อหากินใจ
พี่ไม่สู้อ่ะ
โอ้
ยังต่อได้
ไม่ได้รู้เรื่องเลย
ไม่มีชานี่ค่ะ
ยังยัง เจ้าภาพบอกมาสายตายว่าอีนี่นี่
หนูร้องหลบลิขสิทธิ์
เหี้ยมึงหลบเกินไปมึงหลบมากไป
เป็นไงอ่ะ
ลงลิขสิทธิ์เลยเหรอจำไม่ได้แล้วนะ
เข้ากันดีเข้ากันดีน่ารักทั้งคู่เลย
เออ
พอง
พระองค์ท่าน
ว่าไง
สัญญานะจะดูแลดาราวดีเนี่ยแบบแบบดีๆนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ห้ามทิ้งนะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับเจ้าเองยังไม่ได้พาดาราวดีไปพบกับเสด็จแม่
แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมพระองค์ท่านมาสายล่ะเพคะวันนี้มาสายมากๆเลยหรือว่าเบื่อดาราวดีคนนี้แล้ว
ไม่ได้เบื่อดาราวดีแต่ว่ามัวแต่แต่งตัวรอๆเพื่อที่จะมาหาดาราวดีนะจ๊ะ
พ่อเพคะพ่อมาสายบอกฉันไม่คิดอะไรหรอกพี่พี่มาสายเพราะพี่เข้ามาจากศาลพระกลางใช่ไหม
กูไปลาพ่อมึงอยู่อ่ะ
พระองค์ท่านเพคะ
พ่ออยู่บนอ่ะ
วันนี้หม่อมฉันดาราวดีตั้งใจไว้แล้วว่าจะทูลลาพระองค์ท่านเนี่ยกลับบ้านถ้าหากว่าหม่อมฉันไปหาคุณพ่อแล้วแล้วหม่อมฉันจะรีบกลับมานะเพคะ
ดาราวดี
อยู่ทางเนี้ยอย่าเจ้าชู้นะ
ไม่ต้องชู้หรอกมีแค่ดาราวดีคนเดียว
นี่คือคำมั่นสัญญาระหว่างนรสังกับดาราวดี
ดาราวดีฟังพี่ปรารภใช่พี่กล่าวชม
ไปเจอกันนะ
ให้รักผมได้ เมื่อพี่จากคนดีน้องอย่ามีใจ ให้กับชายอื่นได้ชื่นชม
ความเริ่มบาดใจชายงรู้ยอดพระทูอย่าปัจจัยให้ใครชมแม้วันใดรักมีฤทธิ์ดุจมีคมคงจะสมสาใจ ชายชายชาย
ตัวไปไกลว่ายังห่วงหาแก้วตาอยากทำตนเช่นคนทำจะตัดเป็นชิ้นใหญ่น้อยตัดร้อยพันไม่เคยหวั่นถึงความ ตามมา
ความรักมีฤทธิ์ดุจพิธนูถ้าจะอยู่เรือจะไปไกลจากพา
ความรักอย่าล้อเล่นเช่นผักปลาใช้ปัญญาเรียนรู้ ดูให้ดี
เบาๆหน่อยเพคะพระองค์ท่าน
อย่าเจ้าชู้นะ
รักย่อมเข้าใจในรักนี่คือคำมั่นสัญญาที่ทั้งสองนั้นมีต่อกัน
ไปเลยนะพอ